สวัสดีครับคุณผู้ชม gunpla รีวิวในครั้งนี้จะเป็นตัว high grade windam นะครับจากภาค Gundam Seed Destiny นะครับก็เป็นงานที่ออกมาในปี 2020 นะครับสำหรับผมก็ถือว่า ยังไม่นานเท่าไหร่ 5 ปี ถ้า 5 ปีนี้เรียกไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆคือโมของบันไดตั้งแต่ช่วง 2020 เป็นต้นมาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรน่าผิดหวังเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็เช่นกันไม่ค่อยมีอะไรน่าผิดหวังเท่าไหร่ นะฮะถ้าถามว่ามีอะไรผิดหวังจริงๆก็คงจะเป็นสติกเกอร์แผ่นนี้นะครับซึ่งเอาเข้าจริงสติกเกอร์พวกนี้ จะมีติดอยู่ที่ตัวแค่นี้นะครับคือมีสติกเกอร์ตากับกล้องบนหัว3ชิ้นที่ติดอยู่บนตัวเพราะงั้นตัวมันที่เห็นอยู่ตรงนี้คือแยกสี 100% ไม่มีสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแยกสีมาหมดเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีตรงส่วน detail บางจุดที่คุณอาจจะต้องมาแต้มเองนะครับอย่างเช่น ตรงไหนนะน่าจะเป็นแถวๆนี้มั้งเพราะว่าไอ้ตรง booster ตรงนี้ดูเหมือนมันจะต้องดูมันมีร่องอะไรอยู่ถ้าเกิดคุณจะแต้มสีอะไรก็แต้มได้ นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็จำรายละเอียดมันไม่ค่อยได้นะเพราะว่า windam นี่บทในเรื่องก็ออกมาโดนยิงอย่างเดียวเลยนะครับมี screen time อยู่แป๊บเดียวเท่านั้นเองแต่นี่ที่ผมซื้อมาเพราะว่าดีไซน์ของมันเนี่ยดูคล้ายกันดั้มมากๆแต่มันไม่ใช่กันดั้มเป็นกันดั้มหัวเป็นกันดั้มที่ติด visor นะครับซึ่งถ้าเกิดมันไม่มีเขานี่มันก็คือจิมนั่นแหละ <laughs> นะครับแต่ว่าเป็นจิมที่เปลี่ยน backpack ได้ นะฮะ โอเคแล้วสติกเกอร์แผ่นใหญ่ๆเนี่ยมันติดตรงไหนจะมีชิ้นนี้ที่ติดที่โล่นะครับเพราะว่าโล่เนี่ยมันไม่ได้แยกสีมาให้มันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆสีน้ำเงินใหญ่ๆนี้ก็เอาสติกเกอร์มาติดตรงนี้ นะครับ ที่หนึ่งแล้วก็ไอ้ขีดสีดำที่เหลือเนี่ยเอามาติดที่ backpack นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะต้องติดตรงปีกบนตรงนี้นะครับแล้วก็ปีกอันใหญ่ตรงนี้ทั้งแนว และเห็นมีสติกเกอร์สีดำเป็นเส้นอันนี้ด้วย นะครับก็คิดว่าน่าจะต้องมาติดตรง วงแหวนตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แยกสีมาให้มันจะไม่เหมือนกับตัว Infinite Justice Backpack เนี่ยจะคล้ายๆ Infinite Justice Type 2นะครับแต่ว่าไอ้วงตรงนี้เขาไม่ได้แยกสีให้นี่ต้องมาติดเพิ่มเองแล้วไม่ก็แต้มเองเดี๋ยวดันแยกอันนี้ให้ตลกไหม <laughs> นะครับแล้วก็สีส้มตรงนี้นะครับเอามาติดปลายปีกแถวๆนี้นะครับก็ backpack ที่ติดสติกเกอร์ค่อนข้างเยอะไม่งั้นคุณก็ต้องมาทำสีเอานะครับมีจุดให้ทำสีค่อนข้างเยอะอยู่หรือไม่งั้นถ้าเกิดคุณขี้เกียจติดจริงๆอ่ะคุณก็แค่ ลง panel line อะไรก็น่าจะเรียบร้อยแล้วก็ได้ถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะครับ ประมาณนี้ โอเคอื่นๆที่ให้มาในกล่องก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อย่าง Beam Saber นะครับตอนนี้ผมเอามาติดไว้อยู่ตรงที่เอวตรงนี้ นะฮะ ก็จะมี Beam Effect ให้2อันซึ่งอันนึงผมทำงอไปเพราะเก็บนานไปหน่อย <laughs> นะครับ เก็บในสภาพแบบ เก็บอยู่ในลักษณะงออย่างนี้ พอเวลาผ่านไปนานๆมันก็เลยงอตามที่เก็บไป จริงๆแล้วมันจะเป็นเส้นตรงนะครับ เป็น beam ยาว ซึ่งเป็น beam แบบที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็จะมีปืนให้กระบอกหนึ่งนะครับ ปืนไม่มีสติกเกอร์นะครับ ไม่มีสติกเกอร์ฟอยล์ด้วย ไม่ได้ให้มานะครับ เพราะว่าเป้าเล็งมันก็ไม่ได้ต้องใส่เลนส์เป็นสติกเกอร์ฟอยล์อะไรอย่างนี้ ปืนเป็นปืนยาวสวยอยู่นะครับ ก็วิธีการติดก็ต้องถอดเกราะมือตรงนี้ออกก่อน แล้วค่อยเอาปืนเสียบ เอาปืนทาบเข้าไป แล้วค่อยเอาเกราะตรงนี้ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโล่ให้อันนึงนะฮะ โล่ก็จืดๆเชมๆ เพราะว่าติดมันเป็นชิ้นเดียวกัน ชิ้นสีเดียวกันมาเลย ก็ติดสติกเกอร์แค่ตรงนี้ ตรงปลายตรงนี้เฉยๆ อันนี้ผมแกล้งประกบไม่สนิทนะครับ จริงๆคือประกบมันสนิทแหละ แต่ว่าอันนี้แกล้งทำเผยมมันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปทำสี เวลาแกะมันจะได้แกะง่ายแค่นั้นเอง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นรูให้ติด ball joint เฉยๆ ซึ่งมันจะมีตัวติดแขนให้ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเขี้ยวเอาไว้เสียบที่ด้านหลังแขน ด้านหลังแขนนี่มันจะมีรูเขี้ยวอยู่ตรงนี้ก็เอาไอ้นี้เสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมี ball joint 2จุด ก็คือด้านหลังแขนกับด้านข้างแขนให้คุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาโล่อันเนี้ยไม่ติดตรงไหน ติดหลังแขนหรือติดข้างแขน แล้วคุณจะติดตำแหน่งบนหรือตำแหน่งล่างคุณก็เลือกเอา เพราะมันมีรูให้เลือก2อัน ที่เหลือก็ไม่มี detail อะไรนะครับ ถ้าเกิดขยันก็ทำสีเพิ่มเอานะฮะ เพราะว่าเป็นชิ้นขาวใหญ่ๆอันเดียวมาเลย ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้จะให้ดูรู backpack ก็จะเป็นรูแบบรูเดี่ยวนะฮะ พอ backpack อันนี้มันก็จะเป็นรูเดี่ยว ถ้าเกิดคุณจะติดกับ backpack อันอื่นคุณต้องไปหาอะแดปเตอร์มา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่กล่องไหนนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ ต้องไปหาดู ถ้าไม่ซื้อพวก 30 พวก option set ของ 30 minute mission ก็น่าจะต้องเป็น option set ของ L Style ครับ ไอตัวที่เป็นปีก booster ของ L Style อันใหญ่ๆ สีดำแดงอ่ะถ้าไม่แน่ใจรู้สึกอันนั้นอาจจะมีตัวอะแดปเตอร์ที่แบบเสียบเข้าอันนี้ไปแล้วเอา backpack ของ Strike มาติดได้นะครับ เพราะเขาก็โฆษณาว่ามันเอามาเล่นกับ windam ได้นะ คิดว่าอันกล่องนั้นน่าจะมีตัวเชื่อมอีกแบบหนึ่งที่มันติดตรงนี้แล้วเอามาติดกับ backpack ตัวอื่นๆได้นะครับ ก็อุปกรณ์มีเท่านี้ค่อนข้างน้อยนะครับ อุปกรณ์อะไรมีไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งผมชอบไอ้พวกที่แบบอุปกรณ์อะไรไม่ค่อยเยอะเนี่ยส่วน backpack นะครับ ตัว booster อันนี้ ก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ จะมี rack ติดมีเขี้ยวติดอาวุธอยู่ แต่ทีเนี้ยไอ้ปัญหาที่ผมเจอคือไอ้ชิ้นเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยหลุดง่ายไม่รู้เพราะอะไรนะครับ คือไม่รู้ว่าผมประกอบไอ้ตรงนี้ผิดหรือว่าอีตอนตัดตอนงัดอะไรผมไปทำให้รูมันกว้างขึ้นโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่านะ ก็เลยทำให้มันค่อนข้างหลวมสะกิดนิดสะกิดหน่อยก็หลุดแล้วนะครับ แล้วเวลาติดก็จะ ยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องเสียบให้พอดีนะครับ แต่คือมันก็อยู่ได้แหละแต่แค่ว่าไปสะกิดโดนนิดนึงก็ร่วงแค่นั้นเอง detail อะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับถ้าอยากให้เพิ่มสีคุณก็ต้องมาแต้มสีแดงตรงลูกจรวดเล็กๆของ rocket ตรงนี้เอา นะครับปีกก็ขยับขึ้นลงได้นะครับตามสูตรแต่หมุนไม่ได้ส่วนที่หมุนได้มันจะเป็นตรง ที่ติดกับลำตัว backpack ตรงนี้เพราะว่าเขาจะให้มันพับลงพับเก็บ อะไรอย่างนี้ได้ นะครับอยู่ในสภาพพับเก็บอย่างนี้ ได้เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเก็บหลุดอีกแล้ว <laughs> เนี่ยไอ้ rocket เนี่ยหลุดง่ายๆอันนี้เป็นข้อเสียนะครับตินิดนึงแต่ว่าถ้าเกิด คุณไม่ซีเรียสกับไอ้ rocket ตรงนี้คุณจะไม่ติดก็ได้นะไม่มีปัญหาหรอกมันก็แค่เป็นของประดับเฉยๆทีนี้แล้วแต่ละกันถ้าเกิดคุณรำคาญมากๆคุณเอากาว ติดไปเลยก็ได้ไม่มีผล นะครับมาเขาแค่ทำมาเผื่อให้แบบคุณจะถอดเข้าถอดออกแค่นั้นเองถ้าคุณกะยึดตายไปเลยคุณก็ติดไปเลยก็ได้นี่ ไอ้ <laughs> เคียวพวกนี้แม่งเอาไม่ค่อยอยู่จริงๆนี่เป็นข้อเสียของตัวนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมมากะว่าจะไม่ได้ตั้งโชว์แบบมี backpack อยู่แล้วเพราะงั้นไอ้ตรงนี้ก็เลยไม่ใช่ข้อเสียอะไรกะว่าอีตอนทำสีจะไม่ติดด้วยเนี่ยเพราะว่ามันกินที่ไม่ใช่อะไรหรอก นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยตัดสินใจอีกทีละกันนะครับในส่วนของจุดขยับนะครับก็ตามมาตรฐานโมยุค 2020 นะครับแต่ว่าอันนี้ยังคงใช้เป็นตัว Polycap อยู่นะครับอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน มันบันได ยังกำลังลองอยู่ว่านี่ตัวไหนจะใช้ Polycap ตัวไหนจะไม่ใช้นะครับตัวนี้ก็ใช้ Polycap อยู่เพราะงั้นก็จะมีจุดขยับที่ติด Polycap อยู่หลายจุดด้วยกัน นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทั้งตัวนะครับอย่างเช่น แขนตรงนี้เป็น พลาสติกกับพลาสติกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่า ข้อมือตรงนี้เป็น ball joint นะครับพลาสติกทับกับพลาสติก ใช่ครับเป็นพลาสติกกับพลาสติกเพราะว่าตรงนี้เป็น C clip นะครับแต่ว่าไอ้ตรง แขนตรงนี้จะเป็น PC เป็น PC ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เกราะไหล่ไม่ได้ขยับแยกนะครับเพราะว่าเป็น ball joint เสียบเข้ากับเบ้า PC ตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้างในตัวจะมี ball joint 2จุดคือตรงแถวแถวท้องตรงนี้กับตรงเอวตรงนี้เพราะงั้นมันก็จะหมุนได้2จังหวะ นะครับก็เพิ่มจุดขยับได้นิดนึง ไอ้ตรงนี้เขาก็เอาไปต่อยอดของพวกหุ่นที่ออกในภาค Seed Freedom แหละที่เปลี่ยนก็ต่อแถวแถวท้องตรงเนี้ยให้มันดีขึ้นคล้ายๆกับพวกเรียวเกตแล้วทำให้องศาการขยับมันเพิ่มขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเรียกว่าเป็นจุดที่เขาเอามาลองนั่นแหละว่าถ้าเกิดยัด ball joint เข้าไปตรงนี้เป็นยังไงแล้ว ball joint ข้างนี้มันเป็น PC นะครับส่วนกระโปรงจริงๆกระโปรงมันยึด2ชิ้นติดกันแต่ว่าตรงกลางมันตัดออกได้นะครับถ้าตัดออกมันก็จะขยับแยกจากกันแบบนี้ได้อันนี้ผมก็ไปตัดออกมันกระโปรงข้างก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า beam saber นี้ดึงออกมาได้เพราะมันมีเขี้ยวติดอยู่ตรงนี้นะครับหลวมนิดนึง นะฮะแล้วก็จะเป็น PC นะครับ2จังหวะเพราะเป็น PC แบบ C clip เสียบเข้ากับไอ้ตรงข้างเอวแล้วตรงนี้ก็จะหมุนได้นะฮะ ขาก็ขยับได้นะครับตรงนี้ต้นขาตรงนี้เป็น PC นะครับ ขยับออกข้างได้เยอะประมาณนึงเลย แล้วก็ตรงแกนขาตรงนี้นะครับ มันจะขยับไปมาได้เฮียหัวหลุด โยกขึ้นโยกลงอย่างนี้ได้นะครับ เพราะงั้นองศาในการปรับท่าแถวแถวขาเนี่ยก็แถวแถวขาและสะโพกนี่ก็จะเยอะขึ้น แต่ก็ด้วยความที่มันเป็นชิ้น PC นั่นแหละก็จะมีความนิ่มๆหน่อยนะครับ ก็แก้ด้วยการเอาทิชชู่ยัด เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดผมจะทำสีเดี๋ยวผมค่อยไปแก้ตรงนั้นอีกที อันนี้ก็เอามาโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อน ส่วนขาตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเช็คจากคู่มือแป๊บหนึ่ง ตรงเข่าตรงนี้นะครับ เป็นข้อต่อแบบ C clip นะครับ ไม่ได้แน่นเท่าของ Wish from Mercury แต่โอเค มันไม่หัก แล้วก็ขยับได้ ตามที่คาดหวังไม่แย่มาก แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกนิ่มอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น booster ที่ขยับไปมาได้นะฮะ ข้างในไม่มีdetail อะไรไม่ต้องไปทำมัน ตรงนี้ถ้าเกิดถอดออกมาก็จะมีช่องเอาเป็นรู 3 mm นะครับ เผื่อที่คุณจะเอา อะไร part อย่างอื่นอะไรมาเล่นกับมันก็ติดตรงนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ปกติก็จะเป็นติด booster เอาไว้ หรือเรียกว่า thruster หรือเรียกอะไรก็แล้วแต่เถอะ นะครับ ข้อเท้าตรงนี้ เป็นชิ้นเดียวนะครับ ครอบไว้ตรงรูเฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปกด เวลาคุณจัดท่าคุณไปกดลงอย่างเงี้ยมันจะหลุด แล้วเวลาใส่มันจะใส่ลำบากนิดนึง เพราะงั้นก็ระวังระวังหน่อย เวลาจัดท่าก็พยายามอย่าไปจับตรงข้อเท้าอย่าไปจับอย่างนี้ ให้พยายามจับแบบนี้แทนนะครับ แล้วก็ขยับประมาณนี้ ส่วนเท้านะครับเป็นจุดที่ผมอยากจะติ เพราะว่ามันจะเป็น PC แบบนี้นะครับ ซึ่งคล้ายๆกับพวก PC รุ่นเก่า โอเคแหละดีกว่าเป็น ball joint แน่ๆ แต่ว่าด้วยที่เป็นแบบ ปลั๊กเสียบแบบนี้มันทำให้ แล้วโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยมันทำให้ตรงส่วนนี้ไม่ค่อยแน่น นะครับ มันตรงเนี้ยไม่แน่น ตรงปลั๊กเนี่ยไม่แน่น แต่ว่าตรง ball joint เนี่ยแน่น นะครับ คิดว่าคงทำมากันไม่ให้มันเวลาดึงและดึงแก้ออกมาได้ง่ายๆหน่อยไม่หักนะครับ แต่ทีนี้เวลาใส่ก็จะยุ่งนิดนึง แต่ที่ผมไม่ชอบใจคือมันจะค่อนข้างนิ่มแล้วก็ขยับได้ หลวมไปหน่อย แล้วดันอยู่ในจุดที่ต้องรับน้ำหนักของตัวหุ่นทั้งตัวเนี่ย มันมีโอกาสที่จะย้วยได้เยอะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดีไซน์เท้านี่มีแยกสีข้างใต้ให้ด้วยนะครับ ใส่ใจในจุดแปลกๆซะอย่างนั้น <laughs> นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นหุ่นที่ต้อง pose บน Action Base นั่นแหละ ก็คิดว่าคงทำมาเผื่อไว้นะครับ ก็โอเคตรงส่วนนี้สวยดี นะฮะ โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับ กับราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อย ผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่เพราะซื้อมาต่อไว้นานมากแล้วตัวนี้ประมาณ 5-600 ไม่เกิน700ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จำไม่ได้แล้วนี่ก็ซื้อจาก แผนกของเล่นด้วยราคาก็จะเหวี่ยงนิดนึงเพราะบางทีแบบเขาก็ลด 30% บางทีก็ลด 20% จากป้าย ซึ่งถ้าลด 30% มันจะราคาเท่าข้างนอกนั่นแหละแต่ผมจำไม่ได้ผมซื้อเท่าไหร่ นะครับนานละคิดว่าไม่เกิน700ตัวนี้ถือว่า ถ้าเทียบกับพวกซีฟรีดอมก็ถือว่าราคาถูกนั่นแหละกับ จุดขยับประมาณนี้ถือว่าโอเคกับราคาไม่เกิน700นะครับถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะประมาณ680มั้ง 640 680 ประมาณนี้ นะครับ ก็อาจจะน่ารำคาญอีตรงสติกเกอร์เนี่ยแหละแต่ดีที่สติกเกอร์เกือบทั้งหมดยกเว้นตากับกล้องเนี่ยมันไปอยู่ที่ backpack หมดเลยยกเว้นโล่นี่ตรงติดใจตรงโล่นี่นิดนึงแค่นั้นเอง นะครับ เพราะว่าพอโล่มันไม่ได้แยกสีอย่างนี้มันก็ดูจืดๆนะพูดถึง นะครับ แต่โอเคโดยรวมแล้วก็ถามว่าแนะนำไหม เอาตรงๆผม เฉยๆ rate ค่อนข้างเฉยๆ ถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆผมจะแนะนำเป็นตัว Dagger L มากกว่า Dagger L โอเคมันอาจจะมีชิ้นเหลืออยู่ประมาณนึง แต่ว่า มันกระทัดรัดกว่าของ เพราะว่ามันไม่มี backpack อันนี้ด้วยแหละ แล้วก็ผมรู้สึกว่าจุดขยับอะไรของ Dagger L เนี่ยมันหลุดยากกว่านะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมขัดใจตรงเท้าที่สุดละ นะครับ แล้วผมยังรู้สึกว่ามัน ตรงข้อมือเนี่ยดูมันหลวมๆยังไงก็ไม่รู้ นะครับ ก็ถ้าเพราะงั้นก็เลย แนะนำ Dagger L มากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดชอบดีไซน์ของตัวนี้ที่มันดูล่ำๆดูไฮเทคกว่า เพราะว่าดูมีอะไรเยอะกว่า ดูดุดันกว่าเนี่ยคุณจะซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เท่ดีก็เท่ดี แล้วก็ได้ backpack มาด้วย นะครับ ประมาณนี้ ละกันสำหรับรีวิวนะครับ สนใจไปหาซื้อกันได้นะครับ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่มีเหลืออยู่ตามร้านเยอะ <laughs> ด้วยความที่มันเป็นตัวที่คนไม่ค่อยนิยมกัน <laughs> นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเอามาทำสีเป็นสีคล้ายๆกันดั้มเนี่ยน่าจะเอามาหลอกคนไม่รู้จักได้อยู่พอสมควรเลย เพราะหน้าตามันเกือบๆจะกันดั้มแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวเอง แค่ว่ามันเป็นจมูกหมูเฉยๆ กับตาเป็น visor แค่นั้นเองที่เหลือคือแบบดูเผินๆนี่เหมือนกันดั้มเลยอะ ผมก็กำลังคิดอยู่ทำสีอะไรดีระหว่างเป็นสีทีทานกับสีนิวกันดั้มมาหลอกคน <laughs> เอาไว้ถ้าเกิดมันผมหา fin funnel option fin funnel ได้ก่อน ว่าจะเอามาลองเล่นดู ถ้าเกิดมันเล่นกับตัวนี้ได้ผมจะทำเป็นสีนิวกันดั้ม ก็ไว้เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะครับ ขอไม่รับปาก <laughs> ไม่อยากรับปากในสิ่งที่ไม่แน่ใจว่าจะทำ เพราะงั้นครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ